หนูอาจจะเพิ่งเคยมาเห็นคลิปพี่ใช่ไหม
หนูดูใน TikTok นานแล้วค่ะ
อ๋อ TikTok อันนั้นพี่ปิวไปละ
อ๋อ
TikTok เก่า
อ๋อ
คนตามเป็นล้านปิวไปละ อันนี้นะคะหนูจะต้องดูแลแบบที่พี่เอื้อมบอกนะ แล้วก็ ครบ1อาทิตย์หนูส่งนิ้วมาให้ดูด้วยนะ ถ้าหนูดูแลแผลหายหนูก็จะหายจากการเป็นเล็บขบ แต่หายแล้วบางทีเราต้องแช่น้ำด้วย แป้งโบโดทาที่น้าหน่อย
อืม
อะไรพี่ถ่ายให้ดู
ไม่ได้ ไม่นี่ไงเดี๋ยวพี่เอื้อมส่งให้ ให้กำลังใจเขาเดี๋ยวเขากลัว
ชอบดู
อันนี้หนูเคยไปผ่าไหม
ไม่เคยค่ะแต่ว่าไปที่ร้านเสริมสวยแล้วเขาตัดให้
อันนี้นะคะ การเป็นหนองหนูเป็นแค่ด้านข้าง แต่ถ้าเกิดหนูเป็นหนองถึงตรงนี้เนี่ย คือเล็บหนูหลุดเลยนะลูก หนูอย่าปล่อยให้มันเป็นหนองนานนะคะ ถ้าเกิดหนูเป็นเยอะ หาหมอ หรือถ้าไม่สะดวกหาหมอก็ร้านขายยากินยา
ค่ะ
พอแผลดีขึ้น ค่อยหาร้านตัดเนาะ ไม่เจ็บค่ะ เนื้อขาวนี้ต้องเอาออกหมดเลย นิดนึง อ่ะ ไม่ไหวบอกพี่ พี่จะทำให้เบา ไหวไหม
โอ้
ถ้าหนูกลัวหนูไม่ต้องดู ออกแล้วลูก เจ็บไหม เจ็บไหม ออกแล้ว เห็นไหม
โอ้โห
หืม
อันนี้ออกแล้วเหรอคะ
ออกแล้ว
อืม นี่ค่ะ
แล้วตอนที่หนูไปตัดแล้ว หนูไม่ได้ตัดอย่างนี้หรอ
ร้านเขาตัดให้ค่ะ
หนูอาจจะโดนมาแบบอย่างหนักมาแล้วไง หนูก็คงกลัวพี่ว่า
ค่ะ
เนาะ แต่หนูดูแลแบบที่พี่อ้ำบอก
ค่ะ
ส่วนตรงนี้ถ้าเกิดมีหนังแข็งๆต้องเลาะออก
ค่ะ
ออกอย่างนี้ มีอะไรทักถามพี่ได้ตลอดนะคะ เสร็จแล้วหนึ่งข้าง โล่งไหม
โล่งมากค่ะ
โล่งมาก อ่ะข้างนี้ ชอบคนโพกหัว พี่ชอบมาก นิดนึงนะคะ
ว่าไงคะ เดี๋ยวเข้ามาใกล้เลย นั่งด้านนู้นเลย
ไม่ชักเท้านะคะลูก นิดนึงหนูทนเหมือนข้างโน้นนะ
อันนี้แชร์หรือแชร์ค่ะ พี่จองไว้ทางเพจหรือว่าโทรมาคะ จองไว้ เดี๋ยวถ่ายรูปนิ้วเท้าส่งมาทางแชทได้เลยนะคะ
นิดนึงนะคะลูก
เดี๋ยวงั้นถ่ายภาพลง
โอ้
โล่งไหมนี่ออกแล้ว
โล่งค่ะ
อ่ะหนูปิดให้พี่เอ็มหน่อย
อืม
โล่งไหม
อีก
โล่งไหม
โล่งค่ะโล่งมากเลยค่ะ
อ่ะ อ่ะ